มีดวาระวันเกิด ฉลองอายุวัฒนมงคล 99 ปี หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ จัดสร้าง 999 เล่ม พิธีพุทธาภิเษก 2 วาระ วาระที่ 1 พิธีเสาห้าวันที่ 28 มีนาคม 2563 วาระที่ 2 ฉลองอายุวัฒนมงคล 12 พฤษภาคม 2563 ทุกเล่มมีโค้ดและหมายเลขกำกับ จุดแรกด้านล่างบริเวณปลายใบมีดตอกโค้ดพัด 99 จุดที่ 2 ด้านบนบริเวณปลายใบมีดตอกโค้ดรูปศาลา ส่วนหมายเลขจะอยู่บริเวณสันมีด รุ่นนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมและมีไว้ในครอบครอง เพราะเป็นรุ่นที่มีพิธีพุทธาภิเษกที่ดี ไม้ดีโดยจะเป็น ทั้งด้ามและฝัก เป็นไม้บันไดหอฉันเก่าของวัดห้วยด้วน ทำจากไม้ประดู่บันไดหอฉัน นอกจากจะเป็นด้านป้องกันภัยอันตรายป้องกันทูตผีปีศาจมนต์ดำแล้ว ยังเป็นเคล็ดในการเลื่อนฐานะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง อุดมสมบูรณ์พูนทรัพย์อีกด้วย
ชาสัมปันโนทิพโสตญาณวิชาสัมปันโนเจโตปริยญาณวิชาสัมปันโน ปุพเพ นิวาสานุสติญาณ
ส่วนมีดด้ามแกะในกล่องกำมะหยี่สีแดง รุ่นมีดหมออายุวัฒนมงคล 99 ปี ปลุกเสกพิธีเดียวกับมีดบันไดหอฉัน มีด้ามแกะรายท้าวเวสสุวรรณโน พระพรหมสี่หน้า พญานาค หนุมาน ด้ามแกะพระฤาษี และด้ามแกะรูปเสือ บรรจุในกล่องกำมะหยี่สีแดง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ โปรดอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้นะโมมีดหมอ ร้านพระเครื่องนะโมเมืองนนท์ด้วย ขอบพระคุณครับ